สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการเขียน รูปห้าเหลี่ยมด้านเท่า ในวงกลม เริ่มต้นนะครับให้เราทำการแบ่งครึ่งเส้น 1O จุด O ก็คือจุดศูนย์กลางของวงกลม โดยกลางวงเวียนรัศมีเท่ากับรัศมีของวงกลม แล้วก็ไปปักที่จุด 1 ทำการสร้างส่วนโค้งให้ตัด กับขอบของวงกลม ตรงจุดตัดทั้งสองของขอบของวงกลมตรงนี้นะครับ ให้เรา ลากเส้นตรงผ่านทั้งสองจุดเลย แล้วเส้นตรงเส้นนี้จะไปแบ่งครึ่งเส้น 1O ที่จุด M ทำการกางวงเวียนรัศมีเท่ากับ M ไป A แล้วก็สร้างส่วนโค้งให้มาตัดกับเส้นในแนวระดับนะที่ผ่านจุดศูนย์กลาง แล้วก็มันจะตัดเส้นนี้ที่จุดที่ 2 โดยระยะจาก A ไป 2 จะเป็นระยะ L5 L5 คืออะไร L5 ก็คือความยาวของด้านแต่ละด้านของห้าเหลี่ยมด้านเท่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสมมติว่าถ้าเราเริ่ม จากจุด A เราก็สามารถนำวงเวียนกลางรัศมีเป็นระยะ L5 หรือว่า A ไป 2 ไปปักที่จุด A แล้วก็ สร้างส่วนโค้งไปตัดขอบของ ตัววงกลม จะได้จุด B กับจุด E ขึ้นมา หลังจากนั้นก็ย้ายวงเวียนไปปักที่จุด B แล้วก็สร้างส่วนโค้งไปตัดขอบของวงกลม ก็จะได้จุด C ทำการย้ายวงเวียนไปปักที่จุด E แล้วก็สร้างเส้นโค้งตัดขอบของวงกลมก็จะได้จุด D หรือ จะไปปักที่จุด C ก็ได้นะ แล้วก็สร้างเส้นโค้งไปตัดก็จะได้ที่จุด D เหมือนกันนะครับ ได้จุดเดียวกันด้วยถ้าทำถูกต้อง ให้เชื่อมจุดต่างๆด้วยเส้นตรง จะได้รูปห้าเหลี่ยมด้านเท่า
เมื่อถึงรุ่งเช้า ดวงอาทิตย์ทอแสงให้ชื่นชม ให้เธอ